แลกเลย ใช้แบงค์ร้อยคุณแรกเลยคุณหาย
ร้อยฉันอีกแล้ว เธอเล่นเยอะอ่ะ อุ้ยไม่ได้เล่นแล้วหมดแล้ว
ตู้คีบหน้ามอนะครับผม
ถ้าไม่คืนฉันจะไม่ให้เธออีก
อย่าเล่นโชว์หน่อย เออเข้ามุมไปเลยมุมสามเหลี่ยมไปเลยมันไม่หมุน ชิดชิดชิดในกว่านี้อีกชิดในกว่านี้อีก ในกว่านี้อีก
ดูอะคริลิกด้วยค่ะ
ไม่โดนกดไม่ทันเปล่าเมื่อกี้ กดช้าเนี่ย
อืม
จบไหม
โอ้โห
โหล็อกขนาดนี้ต้องมาแล้วแหละ
เฮ้ยได้มาหาหนึ่งตัว
มาแล้วหนึ่งมาแล้วหนึ่ง
เราดูตรงไหนว่าใช่ไปแล้วกี่อัน
โอ้โหไม่ขยับเลย ต้องล่างมันใหม่
กับที่การหลวงได้ง่ายมาก
ขี้โม้เขา
จริง ไม่เชื่อลองมาเล่นดูดิ เฮ้ยได้อีกแล้วเฮ้ย
โอเคนายหมุนไม่ได้ละตัวไหนติดตัวสุดท้ายติดนะเกือบล้างตู้นะทุกคนดูดิ
บอก ติดก็ขยับดิ
ไม่เอาอ่ะ
เอาเลยดูดิ มองยังไงก็ได้
ล้างตู้
เฮ้ย นี่ล้างแล้วได้ก็ล้างดิครับมันร้อน
มันไม่ใกล้ป่องด้วยเดี๋ยวดูดิ
ไม่เป็นไร
ดูมันหมุนต้องใช้ 2 เหรียญนะเนี่ย
เอาอีก
แต่ถ้ามันกระเด็นไปแล้วไม่เอาแล้วนะ ไป
เข็ดฟันมาก
โอ้โหยอมเถอะ
ยอมได้ไงเนี่ย ล้างไปเลย
โดนล้างตังค์แทนเลย30 บาท เหลี่ยมขัดไว้ทุกคนเหลี่ยมขัด ไกลอย่างนี้ก็ไม่ได้ดีอ่ะมันต้องแบบ
เอาดีๆดิ
มุมอ่ะ
อืม
แต่ประมาณนี้น่าจะได้อยู่ กด2ให้ทัน ยอมไหม
ไม่ยอม
ไม่ยอมก็แย่แล้วเราจะโดนล้างแทนแล้วเดี๋ยว
สวยเลย
เดี๋ยวสุดท้ายแล้วนะ แผนการล้างตู้ล้มเหลวแล้วเนี่ย
ได้ฮะ
บอกแล้วไม่ได้ <laughs> ไม่น่าล้างตู้เลย